สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พี่หมูกับพามาติดตาม หลวงตาคือเก่าครับนี่ครับ ป้าพี่น้องคนล้นหลามนะครับตอนนี้ครับตอนนี้อยู่ที่ เขตของอำเภอเอราวัณครับผม นี่ครับพี่น้องครับ หลวงตากำลังธุดงค์มานะครับ เมื่อเช้านี้ออกมาจาก เขตอำเภอวังสะพุงครับ จำวัดอยู่อำเภอวังสะพุงนะครับ ออกมาแล้วเนาะตอนนี้ฮอดเป็นเขตอำเภอเอราวัณ นะครับจังหวัดเลยนะครับ ครับพี่น้องครับประชาชนมา กราบสักการะบูชาหลวงตาครับ แรงศรัทธาครับแรงศรัทธาใน พระพุทธศาสนาครับพี่น้องครับแรงศรัทธาในหลวงตาครับ
นมครับนมน้ำผึ้งครับ
หลวงตาทรงเมตตาครับพี่น้องครับ
ของที่จะถวายยกเลยนะครับยกไว้นะครับยก
สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวมีคนมาเก็บค่ะแม่
ให้คนเล็กเลยนะ นมให้คนเล็กเลยนะ
แดดกระฮ้อนครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ แดดฮ้อนครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเวลา 10 นาฬิกาครับ 10 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ
เอาผ้าออกจากหัวครับ ยกใหม่ครับ วางไว้เลยครับเดี๋ยวเอาไปทำน้ำมนต์ระวางไว้เลย เดี๋ยวเอาปัด
สาธุสาธุครับ
ยกของไว้ครับยกของไว้ครับ
สาธุสาธุครับ เป็นเฉพาะประชาชนที่อยู่แถวนี้นะครับพี่น้องครับ ก็สิมีประชาชนที่เดินทางผ่านไปมาครับเส้นทางสายนี้ครับ หลวงตาก็ จะธุดงค์ไปเรื่อยๆครับผ่าน อำเภอเอราวัณอำเภอหน้ากลางหน้าวังครับเขาอุดรนะครับแล้วก็จะไปนครพนมครับ
ยกของครับของที่ถวายยกรอเลยนะครับ ออกจากเสือมาข้างหน้านะครับ ขยับออกมาจากเสือแล้วนะครับ ยกของเอาไว้ด้วยครับ
ไปครับผมจะวางหาอยู่
เงยหน้าขึ้นครับ จับของเงยหน้าขึ้นครับอย่าโน้มตัวครับอย่าก้มครับ อย่าโน้มตัวครับพนมมือไว้นั่งตัวตรงครับมองหน้าหลวงตาได้เลยครับ
ไม่ได้สวน ครับ รอครับอายุยาดีกันครับ
แล้วก็จะมีรถพยาบาลรถกู้ภัยครับพี่น้องครับ
พนมมือไว้ครับอย่าโน้มตัวครับอย่าโน้มตาครับ อย่าวิ่งตัดหน้านะครับไม่จำเป็นอย่าวิ่งตัดหน้านะครับ หยิบแมสดีๆครับ
ใส่แมสครับตา
แมสตาใส่แมสครับ
แมส
แมสครับแมส
ครับแมสแมสแมส
แมสครับแมส
แมสครับ
ปิดด้วย
อากาศก็ร้อนครับก็มีพี่ๆกู้ภัยนะครับคอยบริการนะครับ ทั้งน้ำดื่มทั้ง การจราจรนะครับ ตอนนี้จะเข้าอำเภอเอราวัณนะครับ
ประมาณกี่ปีครับผม
แรงศรัทธานะครับพี่น้องครับ แรงศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับในหลวงตานะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ยกของรอเลยนะครับ นั่งกวางตรงครับ เอาผ้าออกครับ
ผ้าออกครับผ้าออกครับผ้าออกผ้าออกให้หมดนะครับ
ถวายเสร็จแล้ววางเลยนะครับน้ำ
พาพี่พน้องมา ทำบุญรับบุญน้ำกันครับ
เลย อันนี้ใบมิโกนอัฐบริหารใบมิโกน สาธุอนุโมทนากับท่านนะ ท่านลุกขึ้นท่านอนุญาตให้ลุกขึ้นแล้วท่านออกมาข้างนอกนี่มา ท่านปิดแมสท่านปิดแมสเลยนะ น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งมา น้ำผึ้งมานู่นนั่นแหละเขาจะ
หลวงตาทรงเมตตาครับ เป็นน้ำผึ้งเป็นขวด
เปล่าแล้วเรากราบท่านด้วยนะ
ครับ
ท่านครับหลวงตา ไปน้อยหลุดแล้ว
จับออกครับผม
ตรงๆเป็นเจ้าของที่ถวาย เป็นยกน้ำขึ้นแม่เป็นยกน้ำขึ้น
ตรงครับพนมมือไว้เฉยครับไม่ต้องก้มกราบครับเดี๋ยวโดนหลวงตาครับ
ตรงๆนะตัวตรงๆอันนี้อะไรคืออะไร ไป พี่ถอดหมวกด้วยตัวตรงๆ
นั่งตัวตรงพนมมือไว้ครับ
น้องตามไปทุกที่เลยไหมครับ ตามไปทุกที่เลยไหม
ไม่ครับ เมื่อวานนี่ไป บ้านวังน้ำเย็นครับ
วังน้ำเย็นใช่ไหมอันนี้จะไปส่งถึงไหนครับ
ครับผม บ้านอยู่เอราวัณเนี่ยครับ
เอราวัณนี่ใช่ไหมครับอ๋อนึกว่าตามหลวงตาไปทุกที่เลย
ครับผม <laughs> ไม่ครับ
ตัวเล็กมันไปกินนะ พี่ครับน้ำเปล่าไปพี่
นั่งตัวตรงๆแล้วพนมมือไว้เลยครับเจ้าของรอเลยอย่าโน้มตัวครับเดี๋ยวโดนหลวงตา
เก็บผ้าเลยนะครับเก็บผ้าเลยครับ
เก็บผ้าออกครับเก็บผ้าออกครับ ข้างหน้าครับไม่มีแมสนะครับเจ้าหน้าที่ดูด้วยครับกู้ภัยครับ อย่าวิ่งตัดหน้านะครับ
บ่ท่านวะ
พนมมือนั่งรอเฉยครับอย่าก้มกราบครับ ของที่จะถวายยกรอไว้เลยนะครับ
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
ตาไม่มีแมสตา ใส่แมสนะครับ
สาธุครับ
ยกของรอไว้เลยนะครับ
โอ้ สาธุครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมีคนมารับครับเอาวางเลยครับถวายเสร็จแล้ววางเลยครับ
แรงศรัทธาบารมีครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็บ่ค่อยบ่มีบ้านคนนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็ได้ ย่างขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วครับธุดงค์ขึ้นไป กำลังสิเข้าเอราวัณครับพี่น้องครับเข้าตัวอำเภอเนาะตอนนี้ก็อยู่ในเขตเอราวัณนะครับ พี่น้องครับ ประมาณตอนนี้ประมาณ 11:05 น.ครับพี่น้องครับ หลวงตาก็สิหาหมองพักก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนนะครับก็สิเที่ยงพอดีนะครับ โอเคครับพี่น้องพี่หมู่กับพามารับบุญเนาะพี่น้องเนาะ แรงศรัทธาของพี่น้องเฮานะครับศรัทธาแห่งพระพุทธศาสนาแห่งหลวงตาบุญชื่นนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ